วันเป็นเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง In the backpack มีของตอนตำรวจมองกูพร้อมจะวิ่งกูโผล่จากดินแต่ว่าพร้อมจะบินวันวันกูกูได้แต่เล่น
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาลอยกระทงที่วัดสมานนะคะ ก็เป็นวัดอยู่แถวๆบ้านเลยนี่อันนี้คือ this is my กระทงในวันนี้นะคะเอ้ยไหนพ่อโชว์ดินี่ของพ่อเป็นสีนี้นะคะนี่ พี่กวมใส่แว่นคู่กันนะคะ คือแบบคนเยอะมากเออ ก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะแบบนี้เหมือนกันดูดิรถรอบ เยอะไหม ทุกคนตรงนี้มีช้างด้วยอ่ะทุกคนดูดิ นี่ มีน้องช้างเออ น้องมาลอยกระทงหรือเปล่า น้องอาจจะมาลอยกระทง
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา
นี่ทุกคนเราอยู่กับใครเนี่ย นี่ใครเนี่ย
เด็กชาย ที่แม่เขาเขาเปิดครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ วันนี้มาทำอะไร
อันนี้มาลอยกระทงครับ
มาลอยกระทงเหรอ ไหนกระทงอะไหนกระทงกระทงอยู่ไหน อ๋อกระทงอยู่นี่ ไอโชว์กล้องแล้วชาดา เพนเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่งเอาเอาเอาพระจันทร์หาย อยู่ไหนเอาอยู่นี่เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทงชะชะลอยลอยกระทง มาทุกคนกลับกันเถอะได้น้ำมะพร้าวมาแล้วก็กลับนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ชงเฉดแล้วก็กลับนะครับไปละ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย